สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ รถของเราทุกคันนะครับ เรียกได้ว่าสวย พร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ และมีบริการ Delivery ด้วยนะครับ จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และเรายังรับซื้อรถยนต์นะฮะ รถสวยรถบ้านสภาพดีทุกรุ่นทุกราคาทุกคันครับ เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ ท่านใดมีรถอยากซื้ออยากขายแนะนำมาได้ครับ มีค่าแนะนำให้นะครับ โอเคครับมาเลยครับ วันนี้มาพบกับนางฟ้าหายากครับ บอกได้เลยครับ นางฟ้าซีดานคันนี้ สวยจัด1ใน100เลยนะครับน็อตไม่ขยับทั้งคันครับ และเป็นรถปีใหม่ครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับ เชิญชมเลยครับ เป็นรถยนต์ Mazda 3 ซีดานครับ Mazda 3 ซีดาน 1.6V ครับ ตัวท็อปของเครื่อง 1,600 เลยนะครับ สวยใสกริบเลยครับน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับ สภาพนางฟ้า1ใน100ครับ หาตัวจับยากครับ รถสวยราคาเบาๆ ปี 2010 ครับผม หรือ 2553 ครับ รถสวยใสกริบครับ ปี 2010 ครับผม งดงามมากครับ 1.6V พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังทั้งคัน แอร์แบ็กคู่เบรก ABS ครับ สวยงาม การขับขี่ยอดเยี่ยมสุดๆ ประหยัดน้ำมันครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีครับ งดงามมากเลยนะครับ สีสันสวยครับ อยู่ในเกณฑ์ 99% ครับ แทบไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับ สีสวยกริบเลยครับ รถบ้านแท้ๆเลยครับผม วิ่งมาน้อยด้วยครับแสนกว่าโลครับ ใช้งานมาน้อย สวยใส รถสวยตัวถังบอดี้เดิมบางทั้งคันครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สีเทาบรอนเงินครับ สวยกริบจริงๆครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับคันนี้ครับ สวยบางเดิม1ใน100และได้แม็กสวยๆยางใหม่เอี่ยมครับ ดูเลยครับ แม็กสวยๆเลยครับ ยางใหม่กริบเลยครับ ยางปี 2020 ครับ ชมสภาพยางเลยนะครับ ยางใหม่ๆครับผม สวยงามมากเลยครับ ปี 2020 ใช้อีกยาวๆเลยครับ ยางแม็กซิสครับผม รถสวยงดงาม พร้อมใช้ทันทีครับ ขับยอดเยี่ยมมากๆครับ การเกาะถนนอัตราเร่ง feeling การขับขี่เหนือกว่าแบรนด์อื่นและราคานะครับสำคัญที่ราคาครับ ถ้าเทียบกันรุ่นต่อรุ่นกับค่ายอื่นแล้ว รถคันนี้ถูกกว่าค่ายอื่นที่เป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ 5-7 หมื่นบาทเลยนะครับ ในสเปคนี้ในปีนี้นะครับ เปรียบเทียบกันดูได้เลยครับผม โอเคครับ ไปชมกันต่อครับ มาชมความสวยสดงดงามของนางฟ้าคันนี้กันเลยครับ ภายในสวยจัดเลยครับ เรียกได้ว่าสามารถส่งประกวดได้เลยนะครับ กล้าท้าชนเลยนะครับ กับรถคันอื่นนะครับ เลขไมล์ครับวิ่งมาเพียง 158,000 กิโลเองนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ เลขไมล์สวยๆ ไมล์น้อยๆครับ ไมล์แท้จากเจ้าของเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ครับ นี่ครับ ตัว top option ของเครื่อง1,600เลยนะครับ แอร์แบ็กคู่เบรก ABS เบาะหนัง พวงมาลัยเดิมๆ สวยกริบครับ ชมแผงประตูเลยครับ สวยใสมากๆครับ สภาพเบาะครับ เบาะหนังแท้ครับ นี่ครับ เบาะหนังแท้สวยขนาดนี้ครับ ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยซ่อมเบาะนะครับ เบาะไม่ยุบนะครับ ยังเด้งๆอยู่เลยครับ เบาะหนังแท้นุ่มสบายครับ ให้ความรู้สึกดีมากเลยนะครับ สวยจัดมากครับผม นี่ครับ ดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยวครับ นี่ ชมเลยฮะ ออกแบบมาสไตล์สปอร์ตนะครับ Mazda 3 ครับ งดงามมากครับ หัวเกียร์ แป้นเกียร์ สดมากๆครับ ภายในรถคันนี้ครับ นางฟ้าส่งประกวดเลยครับ ได้กล้องไปด้วยนะครับ ให้ไปเลยครับผม สวยสะอาดสะอ้านมากเลยครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อครับ ผมต้องลดกระจกลงนะครับ เพราะว่าฟิล์มค่อนข้างเข้มเลยนะฮะ ไม่งั้นภาพจะออกมาไม่ชัดเจนนะครับ ชมเลยครับ แผงประตูสวยใสเลยนะครับ แผงสวิตช์ครับ ชมแบบชัดๆครับ งดงามมากครับพวงมาลัยนี่แจ่มสุดๆเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ สภาพเบาะภายในครับ รายงานกันแบบชัดๆครับ แพนกล้องช้าๆครับ ประกอบการพิจารณาการตัดสินใจนะครับ รถสภาพแบบนี้ครับ อุดรรถบ้านเราต้องคว้ามาให้ได้ครับ รายงานกันแบบชัดๆเลยนะฮะ สวยเดิมสุดๆครับ ประตูนี่ไม่มีตกนะครับ ประตูแน่นครับ ไม่มีหลวมทุกบานนะครับ รับประกันครับ เบาะหลังสวยกริบ ชมเลยฮะ อย่างกับรถป้ายแดงเลยนะครับ สภาพเบาะครับ เบาะหลังนี่ ว้าวๆเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อครับ น้ำแอร์หยดติ๋งๆเลยนะครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะฮะ สู้แดดเมืองไทยสบายๆเลยนะครับ น้ำแอร์ระบายดีเลยนะครับ ชมเลยฮะ แผงประตูสวยทุกบานเลยครับ ภายในสภาพแบบนี้ครับ ชัดๆครับ เบาะหนังแท้ สวยๆ สดๆ ครับผม หัวเกียร์ แป้นเกียร์ แผงคอนโซลครับ สวยงามมากเลยครับ สภาพเบาะ เดี๋ยวดูเอกสารกันนิดนึงฮะ เปิดกันเลยครับ เอกสาร อ๋อ สมุดคู่มือฮะ อยู่ครบถ้วนเลยครับ นี่ครับ สมุดคู่มือ สมุดรับประกันครับ รถเข้าศูนย์ด้วยนะครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวเปิดชมกันเลยฮะ นี่ครับ ประวัติการเข้าศูนย์ครับ เข้าศูนย์มาทุกระยะเลยนะครับ ประวัติการเข้าศูนย์ครบถ้วนเลยครับผม ว้าวๆเลยนะครับ รถดูแลมาอย่างดีสุดๆเลยนะครับ สวยงามประวัติดีโปรไฟล์ดีครับ ดูแลถึงเลยนะครับรถคันนี้ครับ ภายในสวยกริบ นี่ครับ งดงามมากเลยครับ สภาพเบาะสวยมากเลยครับ แจ่มสุดๆเลยนะฮะ เป็นรถยนต์สไตล์สปอร์ตที่ขับดีครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับ รถญี่ปุ่นที่มาตรฐานสมรรถนะยุโรปนะครับ ราคาเบาๆครับผม ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ ชมมุมมองด้านท้ายกันนะครับ Mazda 3 ซีดานคันนี้ เป็นรถซีดานสไตล์สปอร์ตนะครับ ออกแบบมาสวยโฉบเฉี่ยวมากครับ ไฟท้าย สวยกริบเลยครับ มีสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ใสๆเลยครับ เปิดดูห้องท้ายกันเลยครับผม ห้องท้ายสวยเดิมสนิทครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุม รถเดิมๆครับผม ชมได้เลยครับ นี่ครับ น็อตไม่ขยับเลยนะครับน็อตไม่ขยับทั้งคันเลยครับผม สวยงามมากครับ ชัดเจนมากครับสภาพแบบนี้ครับ สวยกริบจริงๆครับทุกสันทุกขอบเลยนะครับ ห้องท้ายงดงามสะอาดสะอ้านเลยครับ ชมได้เลยครับ เรียบร้อยมากๆเลยนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือครับผม ยางอะไหล่พร้อมสับครับ สวยเดิมบางสนิทครับผม รถใช้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับว้าวๆเลยครับ สุดยอดเลยนะครับ โอเคครับผมไปชมกันต่อครับ ภาษีเดือนมีนาคมปี65เลยนะครับใช้ไปเลยครับปีหน้าค่อยต่อนะครับ มาชมหน้าตากันเลยครับ ความหล่อความเท่ครับ Mazda 3 หล่อเหลามากๆเลยนะครับ ชมได้เลยครับ หน้าตาหล่อไฟหน้าไฟตัดหมอก สวยใสเลยนะฮะ ชมเลยครับ รถสวยกริบจริงๆครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมห้องเครื่องเดิมสนิทครับ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับ นี่ครับ ชมเลยนะครับ น็อตไม่ขยับสักตัวเลยครับเดิมหมดจดครับผม นี่ฮะ ชมกันแบบชัดๆสวยกริบจริงๆครับรถคันนี้ครับ ไม่เคยโดนแตะต้องเลยนะครับ น็อตนิ่งๆเลยนะฮะ สวยมากๆเลยครับ ฝากระโปรงเดิม รอยอาร์คดับบางสนิทครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับมีชนยินดีรับคืนครับ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องยนต์เสียงเพราะมากครับเดินดีเดินเบานิ่งเงียบสนิทเลยครับ สุดยอดมากๆครับนิ่งกริบๆเลยครับ สวยงดงามมากๆครับรถคันนี้ครับ ชมได้เลยนะฮะ สุดเท่เลยครับ รถอายุขนาดนี้สวยมากๆฮะ ไม่เคยติดแก๊สได้ล้อแม็กได้ยางสภาพสวยเลยครับ ยางใหม่ๆแม็กสวยๆเลยครับ นี่ครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมสไตล์ Mazda ครับ เป็นรถซีดานสไตล์สปอร์ตที่โดดเด่นในเรื่องการขับขี่นะครับ การขับขี่สมรรถนะยอดเยี่ยมเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ อัตราเร่งดี feeling การขับขี่ดีที่สุดเลยนะครับ นี่ครับเรียกได้ว่าเป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ว่ามาตรฐานสมรรถนะระดับยุโรปเลยนะครับ นี่ครับ ราคาเบาๆครับ สภาพสวยพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับเอาไปใช้งานได้เลยครับรถคันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามีคลิปการทดลองขับนะครับ เดี๋ยวเชิญชมกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยครับ เปิดไฟหน้า ไฟหน้าปัดสวยมากเลยครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวมาเข้าเกียร์กันเลยนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังจับนุ่มนวลมากเลยนะครับ ไม่กระตุกไม่กระตกกระตากนะฮะ ไม่มีกระชากนะครับ เกียร์ว่างนะครับ เกียร์ D นะครับ นี่ครับ พอเข้าเกียร์ D ปุ๊บนะฮะ ตัวเลข ตำแหน่งเกียร์จะขึ้นมาเลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากของรถ Mazda 3 นะครับ จะบอกตำแหน่งเกียร์ที่ใช้อยู่ในขณะขับขี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวเลขจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามเกียร์ที่ใช้งานจริงเลยนะครับ และเราสามารถเล่นนะฮะ เล่น manual ได้ครับ โดยการโยกเกียร์มาทางนี้ครับ พอโยกเกียร์มาปุ๊บนะฮะ จากตัว D จะเริ่มมาเป็นตัว M นะครับ ตัวล่างสุดนะฮะ สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เองเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทดลองขับฮะ เริ่มด้วยเกียร์ D ก่อนเลยครับผมไปเลยฮะ โอ้ขึ้นลูกระนาดนุ่มนวลมากเลยนะครับ นุ่มนวลมากฮะ เดี๋ยวไปออกถนนใหญ่กันเลยครับ ไปกันเลย นี่ฮะ เกียร์จะเปลี่ยนนะครับนี่ครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ใช้โหมดออโต้ครับผมตอนนี้ เกียร์เปลี่ยนเองนะฮะ ตัวเลขบอกตำแหน่งเกียร์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันครับ เปลี่ยนไปตามการใช้งานเลยครับ สุดยอดเลยครับ ช่วงล่างดีไม่มีเสียงอะไรผิดปกติเลยนะครับ แน่นตึบครับ ช่วงลงช่วงล่างดี การขับขี่นี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ขับดีรู้สึกถึงความแน่นกระชับนะครับ ความปลอดภัยการเกาะถนนนะฮะ นี่คือจุดเด่นของรถรุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม kick down ให้ดูฮะ เร่ง kick down นี่โอ้ยพุ่งทันใจเลยนะฮะ นี่ครับ kick down แล้วนะฮะ ระบบเบรกมั่นใจเลยครับ ทดลองกันให้ดูให้เห็นๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเกียร์ manual กันนะฮะ ปรับเปลี่ยนเกียร์เองนะครับ ลองโหมด manual กันครับ จากตำแหน่งเกียร์ D นะครับนี่ครับ ผมจะผลักมาทางขวานะฮะ นี่ครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ มาเป็นตัว M แล้วนะฮะ แล้วเราจะโยกขึ้นโยกลงนะครับ มีบวกกับมีลบนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เครื่องหมายบวกกับลบนะฮะ โอเคครับ ไปกันเลย นี่เกียร์1ครับ ผมโยกลงฮะบวกครับเนี่ยฮะปรับเปลี่ยนเกียร์เองครับ2 3 4อัตโนมัติ4 speed นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้เล่นเกียร์ manual ได้เลยครับ เดี๋ยวพอเราเร่งแซงฮะนี่ครับผมถอยไป3ฮะโยกขึ้นครับลบฮะ เร่งแซงแล้วนะฮะ แซงได้แล้ว ปรับเป็นเกียร์4ครับ ใช้งานได้หมดสมบูรณ์ครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมจบทุกอย่างทุกประการนะครับ ท่านใดสนใจครับติดต่อสอบถามมาได้ครับตามหมายเลขด้านล่างครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมเลยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ